ผมมาจากการรักการอ่าน ผมชอบทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวชีวิตจริง เพราะฉะนั้นหนังสือคู่สร้างคู่สมเป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ทางบ้านของ ผู้คน
ทั้งเล่มครับ
หลังเรียนจบจากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ดำรงพุฒตาลเข้าทำงานเป็นโฟร์แมนของแผนกครัวที่การบินไทย แล้วมาสมัครเป็นโฆษกช่องเจ็ดขาวดำ ปัจจุบันคือททบห้า เอช ดี เขาตัดสินใจไปพบกับพันเอกการุณเก่งระดมยิง แม้ไม่ได้รับเลือก แต่ผู้การการุณเห็นความตั้งใจของเด็กหนุ่ม จึงให้มาฝึกงานเป็นผู้ช่วยทำรายการ ยี่สิบ คำถาม ป๊อปท็อป และบันไดดารา
ครับ ผมจัดรายการที่ช่องห้ารายการคู่สร้างคู่สมเดือนละหนึ่งครั้ง โดยเอาชาวบ้านไม่จะไม่เหมือนรายการปัจจุบันไม่ได้เอาดารามาออก เอาชาวบ้านที่เป็นคู่ผัวตัวเมียเนี่ยเข้ามาออก ผู้ที่จะเราจะเชิญมาออกเนี่ยจะต้องเขียนจดหมายมาเล่าหนึ่งเล่าชีวิตรักก่อนแต่งงานสองเมื่อแต่งงานแล้วเหตุการณ์ในเรื่องของความรักความเป็นผัวเมียมันเป็นอย่างไร และเอาเหล่านั้นนะครับมาเป็นข้อมูลในการทำรายการคู่สร้างคู่สมจำได้ไหมครับคืนนั้นต้องเทกระโถนให้ภรรยากี่ครั้งฮะ
แล้วก็ตัวนี่
ที่ว่าเทกระโถนนี่เทกระโถนอาเจียนนะฮะ
ก็ประมาณสักสามหนได้ครับ
ครับจะถามภรรยาคุณชไหนถามว่าเขาไปเทกระโถนที่เขาคุณอาเจียนกี่ครั้งครับ
เมานะคะ จำไม่ได้แล้วค่ะเมา
โอ้จริงนะความผิดของผมเอง ความจริงคนเมาจะไปรู้ได้อย่างไรว่าว่าว่าอาเจียนกี่ครั้ง คือคู่สร้างคู่สมเนี่ยตัวชื่อตอนนั้นชื่อคู่สร้างคู่สมเพราะเป็นรายการโทรทัศน์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยขณะนั้น
ดำรงพุฒตาล ผู้ก่อตั้งและบรรณาธิการหนังสือนิตยสารที่ขายดีที่สุดตลอดระยะเวลาเกือบ สี่สิบ ปี นิตยสารคู่สร้างคู่สม เป็นหนังสือที่มีทุกบ้าน ทุกร้านค้า และทุกร้านเสริมสวย ทำหน้าที่สร้างความรักสานสัมพันธ์ในครอบครัว
มันเป็นอาหารใจสำหรับคนที่มีอายุอย่างพวกเรา
ไปเราเนี่ยได้ความรู้จากหนังสือเยอะมาก เหมือนกับว่าให้พวกเราพวกที่ ไม่ทันเทคโนโลยีใหม่ๆที่เด็กๆเขาเปิดกันนะคะก็สามารถจะหาอ่านได้
ดำรงพุฒตาลยังได้รับตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาสองสมัย คุณดำรงพุฒตาลนับเป็นต้นแบบของสื่อมวลชนที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาโดยตลอด ผู้แสดงให้เห็นว่าสื่อที่ดีสร้างสังคมที่ดีได้ ดำรงพุฒตาล ผู้เสียสละเพื่อสังคม